สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทั้งไกลทั้งไกลเนาะจ้าเนาะ เป็นจังไดเนาะจ้า อยู่ดีสำบายกันบ่ ยายนิกก็สำบายดีเด้อจ้า ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า ที่ทุกคนได้เข้ามาให้กำลังแรงใจ คำคอมเมนต์ เป็นพี่เป็นน้อง เป็นเพื่อนเนาะจ้าเนาะ ยายนิกก็ขอกราบพระคุณหลายๆ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ เข้ามาพบมาพ้อยายนิก ยายนิกก็ขอกราบสุผู้สุคน รบกวนกดไลค์ กดติดตาม กดให้กำลังใจยายนิกแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า อันมื้อนี้ยายนิกก็สิมาเว้านัวหัวม่วนทักทายพี่น้องคือเก่านั่นล่ะเนาะจ้ะเนาะ เรื่องมันมีอยู่ว่า ตั้งแต่ยายนิกมาเฮ็ดยูทูบนี่ล่ะเนาะ ก็บ่ค่อยได้ไปไสมาไสจ้ะพี่น้อง ก็อยู่แต่บ้าน ส่วนมากก็เสาร์อาทิตย์จั่งได้ออกไปหั้นไปนี่เนาะจ้ะเนาะ อันเรื่องราวของทนอกทนายก็บ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ย อันถ้ามื้อนั้นมื้อนี้อยู่จ้า จะได้เอามาเว้าเป็นคอนเทนต์ หรือว่าเอามาเว้าให้พี่ให้น้องฟังเนาะ ว่าค่าทนายมันเท่าใด ก็บ่ทันได้รู้จ้า ก็เขียนมาบอกเฮาว่าวันที่ 18 บางหั้นก็มิดซีรีอยู่ อันยายนิกก็สิให้โอกาสทนายอีกจักอาทิตย์จ้า จั่งสิเขียนไปย้ำเขาอีก จั่งสิอีเมลไปย้ำเขาอีกนะจ้ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะว่า อะไรคือในตลอดเวลา 21 ปีที่นิกมาอยู่นี่นะจ้ะ คือนิกเว้ามาตั้งแต่คลิปก่อนๆนะจ๊ะเนาะ ว่าคนเราเมื่อเราถึงเวลาเฮาก็ต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อคนในครอบครัวและตัวเราเองนะจ๊ะเนาะ อันข้อคิดเห็นยายนิกนี่ ยายนิกก็สิขอออกตัวไว้ก่อนเด้อจ้ะ จะไม่ไปพาดพิงหรือว่ารวมกับเคสใดๆ หรือว่าของไผเด้อจ้ะเด้อ นี่คือเป็นประสบการณ์หรือว่าความคิดความเข้าใจของยายนิกเด้อจ้ะเด้อ คันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ อันกะที่ยายนิกได้เว้าไว้ละจ้ะว่า คนเฮาเนาะ เฮาถิ่มบ้านถิ่มเมืองมาจากพ่อจากแม่ไกลมา ต้นทุนของคนเรามันก็บ่ท่อกัน ความรู้ การศึกษา ความสามารถ หรืออะไรหลายๆอย่างนะจ๊ะเนาะ คนเฮาก็ได้ แต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่น ความพยายาม แล้วก็รู้ในสิ่งที่เราต้องการอยากจะทำ อิหยังก็ผู้เฒ่าเพิ่นว่าขยันมีมานะอดทนนั่นล่ะพี่น้อง ยายนิกก็เลยสิเอาชีวิตเจ้าของขึ้นมาเว้า เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนที่เพิ่งมาอยู่ในประเทศที่ยายนิกอยู่ ก็คือที่อังกฤษหรือว่าทุกที่นั่นล่ะจ้ะ บางครั้งคันเฮาอยากเฮ็ดอีหยังเพิ่นสิว่า โอ้ย อันนั้นเฮาก็บ่มีความรู้ อันนี้เฮาก็นั่นอันนี้บ่ได้ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ พี่น้องจ๋า จั่งโตยายนิกนี่ก็จบแค่ ป.6 ค่ะ จบแค่ ป.6 กลับมาอยู่นำแฟน มาใหม่ๆ ก็เป็นแม่บ้านช่วยสามีทำสวนนะคะ ทำสวน ขับรถตัดยงตัดหญ้าตัดต้นไม้ ขายฟืนเด้อพี่น้อง ยายนิกก็บ่คิดบ่ฝันได้ว่าชีวิตสิได้ไปเป็นเจ้าของร้านไทยสปา 12 ปีปานนั้น มีลูกน้อง 10 คนพุ้นเด้จ้ะ นี่ก็คือความที่เรามีมานะ หรือว่าความมุ่งมั่น หรือว่าวาสนา หรือว่าเส้นทางชีวิตของเฮา ยายนิกก็บ่รู้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีคำถามเข้ามาว่ายายนิกเรียนเสริมสวยมาจากเมืองไทยบ่ ยายนิกได้พูดไปแล้วนะคะว่ายายนิกบ่ได้เรียนเสริมสวย บ่ได้มีเบส บ่ได้มีพื้นฐานอีหยังจักเม็ดจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอีหยังก็เพิ่นว่ากาลเวลาและสถานการณ์คนรอบข้างอีหยังมันพาไปจ้ะพี่น้อง เฮาหมั่นศึกษา เฮาสนใจ เฮาก็เป็นเองจ้ะ ประสบการณ์นี้สำคัญที่สุดจ้ะ ค่ะ ก็มาอยู่ลูก 4 ขวบ 5 ขวบนั่นล่ะจ้ะ ก็คือยายนิกได้เว้าตอนหลายๆ คลิป แต่ว่าผู้ใดบ่ทันเข้า ผู้ใดเพิ่งเข้ามาก็อาจสิสับสนจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ ยายนิกไปเปิดร้านเสริมสวย ไปเปิดร้านไทยสปาเนี่ยแหละจ้ะ จากคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลย แต่ทุกคนก็สิถามว่า อุ้ย เปิดร้านเสริมสวยในอังกฤษปานนั้น เจ้าคือสิรวยเนาะ เจ้าคือสิได้ใช้เงิน ลงทุนหลายเนาะ เรื่องนี้นิกอยากมาทำความเข้าใจกับทุกคนนะจ๊ะเด้อ นิกว่าการที่เรามีธุรกิจหรือว่าเปิดธุรกิจเนี่ย จริงๆ แล้วน่ะ มันก็ไม่ได้เสียเงินอะไรมากมายเด้อจ้ะเด้อ แต่ถ้าเราจะไปทำแบบว่า อุ้ย แบบเลิศหรูอลังการ มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าของนิกนี่ นิกเปิดเป็นแบบไทยสปา กะบ่แม่นแบบว่าแบบลักชัวรี่นั่นน่ะพี่น้อง แต่ว่ากะบ่ได้เรียก บ่ได้ขี้ร้ายนะจ้ะ กะลูกค้าส่วนมากเขาก็ว่างามหมดละจ้ะ มันก็ไม่ได้ว่าเฮาต้องลงทุนใหม่ๆ นะ เฮาก็บ่ได้ลงทุนอีหยังหลวงหลายกะด้อกะเดี้ยดอกจ้า ส่วนของทุกอย่างส่วนมากนี่ก็จะเอามาจากเมืองไทย เป็นพวกผ้าปูของประดับอีหยังนิดๆ หน่อยๆ แต่กำลังใจที่สำคัญที่สุดในการทำธุรกิจหรือว่าเปิดร้าน นิกว่ามันอยู่ตรงที่ความขยันของเรา การบริการดูแลเทคแคร์ลูกค้าแล้วก็เพื่อนร่วมงาน สองอย่างสามอย่างที่ต้องไปนำกันด้วยดีเสมอภาคนะจ๊ะเนาะ คือถ้าเรามีเพื่อนร่วมงานที่ดี เฮามีลูกค้าที่ดี เราก็จะอยู่ไปได้นาน อยู่รอด ก็เหมือนที่ยายนิกไปเปิดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย ยายนิกก็มีสองอย่างนี่ ก็คือเพื่อนร่วมงานที่ดี แล้วก็ลูกค้าที่ดีนะจ๊ะเนาะ เฮาใส่ใจดูแลให้เขาคือคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้า เฮาเฮ็ดให้เขารู้ว่าเฮาเทคแคร์เขา เฮาเห็นเขาสำคัญ เฮาเห็นเขาเป็นพี่เป็นน้อง เฮาก็สิอยู่ได้เนาะจ้ะ ในระยะตลอดเวลา 12 ปีที่นิกเปิดไทยสปาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลที่นิกทำมา นิกเดินได้มาอย่างรุ่งเรืองเลยจ้ะพี่น้อง แล้วบัดที่นี่ พอเปิดมาก็ได้มาปิด ส่วนมากกะพี่น้อง <laughs> คนกะยายนิกกะจักสิไปนั่งอธิบายกับไผได้เนาะ บัดทีนี้ยายนิกกะมีคำมา เขาว่า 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 ถามว่า อันยายนิกโกรธ ยายนิกเกลียด ยายนิกเครียด ยายนิกซังบ่ กะบ่เครียด กะบ่ซังจ้ะ เพราะว่าเขาเจ้าบ่รู้ความจริงเนาะ กะดีซะอีก ยายนิกก็เลยได้เอามาเฮ็ดคอนเทนต์เว้าให้ฟัง เขาว่าเมียฝรั่งตกอับ ร้านก็ได้ปิด ผัวก็ตาย เข้าป่าเข้าดงเก็บเห็ด งมปูงมปลา แต่น่าสงสารเขาว่า แต่จริงๆ แล้วนั่นน่ะ ใช่จ้ะ นิกปิดจริงๆ นั่นแหละ ถามว่าไม่ปิดได้ไหม ได้จ้ะพี่น้อง ได้ ร้านก็เปิดไว้จั่งซั้นก็ได้ แต่ว่าเราต้องรู้ว่ากำลังเราหรือว่าตัวเราสิเฮ็ดได้ส่ำใด สิบริหารบริการได้ส่ำใด ถึงแม้ว่าเราจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดี ลูกค้าที่ดี แต่เฮาต้องอยู่ดูแลนำเด้จ้ะ บางเทื่อนี่ ลูกค้ามาเขาสิถามหาโลดเด้ อันยายนิกอยู่บ่ นิกไปไส คันเขาเห็นเฮา เขาก็ดีใจ ถามว่าเพื่อนร่วมงานบ่ดีติ ทุกคนดี ทุกคนบริการดี แต่ว่าส่วนมากลูกค้ามา คันเขาเห็นเฮาอยู่ในร้านเขา มันก็เป็นการแบบว่า อิหยังก็ จุดดึงดูดอีกอย่างหนึ่งเด้พี่น้อง เพราะว่าโตนิกเองนี่ จะไม่เคยว่าไม่ไปทำงาน ยกเว้นว่าไม่สบาย กลับเมืองไทย เยี่ยมแม่ หรือว่ากลับลงมาบ้าน หาลูกหาเต้า นอกนั้น นิกจะใช้ทุกวินาที บ่แม่นว่าทุกมื้อ ทุกวินาทีที่นิกมี อยู่ที่ร้านบริการแล้วก็ช่วยเพื่อนร่วมงานทำงานเนาะจ้ะ แล้วบัดที่นี่ เมียฝรั่งตกอับ ปิดร้าน น่าสงสารเนาะ เขาเจ้าว่า มันกะสิว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ยายนิกก็ โอ้ย บ่มีคำสิเว้า บ่มีคำสิว่า ก็เลยเอามาเป็นให้อุทาหรณ์เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะเนาะ คันถ้าจั่งใดผู้ใดมีอิหยังก็เอามาสู่ยายนิกฟังแหน่เด้อ มาเว้าสู่ยายนิกฟังแหน่ ชีวิตหมู่เจ้าเป็นคือชีวิตข่อยบ่ คนเราเนาะพี่น้อง ตอนที่เรามีงานมีการมีธุรกิจ มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้ยายนิกบ่ได้มีธุรกิจแล้ว ยายนิกก็บ่รู้ว่าสิแต่งตัวสวยๆ งามๆ ไปไส แล้วก็มันก็โควิด มันก็ได้อยู่แต่บ้าน สิให้ข่อยมานุ่ง มาตื่นขึ้นมาเขียนหน้า เขียนตา ทาปาก ใส่ชุดสวยๆ ทุกมื้อทุกเว็น มันก็เป็นไปบ่ได้ละเนาะจ้ะเนาะ คนเรามันก็ต้องรู้จักปรับปรุง เปลี่ยนแปลง อันนี้คือโต <coughs> ยายนิกเด้อจ้ะ เพราะว่าเรามาอยู่บ้าน เจ้าสิแต่งโตไปไสล่ะ <laughs> แล้วโควิดอีก ร้านอาหารอีหยังมันก็บ่เปิดเนาะจ้ะ ตอนแต่กี้เว้าใหม่ก็คือใหม่ แต่เดี๋ยวนี้มันก็เริ่มเปิด เริ่มอีหยังแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าเงินคำกำเกีย ต่อให้คุณมีมากมายแค่ไหน ถ้าคุณไม่รู้จักรักษามันไว้ มันก็ไปจากเรา เพราะฉะนั้น ยายนิกเมื่อก่อน ยายนิกทำงาน ยายนิกรู้ว่ามีเงินไม่มีเงินนะจ๊ะ แล้วเรารู้ เราเห็นเงินว่าทุกมื้อ ตอนเย็นเนี่ยยิ้มละ ปิดบัญชี เออ ได้น้อยได้หลาย ตอนนี้ไม่ได้ทำงาน นิกก็ต้องอยู่ให้เป็นเนาะจ้ะเนาะ นิกก็ต้องอยู่ให้เป็น ก็อยู่เมาะๆ แมะๆ ของนิกไป มันก็เลยมีคำมาเว้ามาว่านั่นล่ะว่า เออ เฮาตกอับ กะบ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ เรามีความสุขในสิ่งที่เราเป็น เพราะว่าถึงแม้ว่านิกสิมีร้านหรือบ่มีร้าน เป็นเจ้าของธุรกิจเองหรือจั่งใดก็ซ่าง นิกก็อยู่ของนิกอย่างนี้ตลอด นิกบ่เคยขึ้นสูงลงต่ำ นิกบ่เคยไปเปรียบเปยอิหยังกับไผเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นสูง ขึ้นอยู่ ขึ้นเครื่องบิน บินไปบินมาเมืองไทยล่ะจ้ะ <laughs> <laughs> นอกนั้นก็คือนิกก็เป็นนิกนี่แหละจ้ะ เพราะว่ามีธุรกิจ ร้านไทยสปา อุ้ยลูกน้องพนักงานเป็นสิบ อุ้ยคักเนาะยายนี่ คำนี้น่ะ ฟังอีกแง่หนึ่งดีเด้จ้ะ อุ้ยเรามีธุรกิจ อุ้ยเราแต่อ่อนซ้อนเนาะ แต่คุณรู้ไหมว่า คุณแขวนอะไรไว้บนบ่า ค่าใช้จ่าย ค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าพนักงาน ค่าจิปาถะ สั่วเฮาสิมาหักมาเหลือเนาะพี่น้อง นี่คือนิกเตือนตัวเองไว้เสมอมา เพราะฉะนั้น จะมีธุรกิจหรือไม่มีธุรกิจ นิกก็อยู่ของนิกจั่งซี้ วันไหนว่าง สิ่งที่เราอยากทำเราก็ไป ก็คือเวลาทำงานเฮาก็ทำงาน เวลาว่าง นิกก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนามาก่อน เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เคยเป็นแม่ค้าขายผักขายหญ้านำตลาดตะลีมา ซื้อของห้างนำหมู่บ้านก็ซื้อ ชีวิตนี้มันเจอมาหลายอย่างจ้ะ กะจนมาพ้อแฟนพุ้นล่ะจ้ะ กะจั่งได้มาเปลี่ยนแปลงเจ้าของ แต่ในเมื่อคนเฮาเนาะ จะอยู่ไหนจะทำอะไรมันก็อยู่ที่ตัวเราหรอกจ้ะ ที่เราจะหาความสุขที่เจ้าของอยากได้อยากเจอให้ตัวเอง เพราะว่าเวลาทำงาน เฮาก็ทำงาน ภาระเฮาก็มีหนักหน่วง ไม่ใช่ว่านิกสิมาคิดแต่ว่า โอ้ย ฉันเป็นเจ้าของธุรกิจ ฉันมีนู่น ฉันมีนี่ มันบ่แม่นค่ะพี่น้อง มื้อใดมีลูกค้าก็ยิ้มหน้าบาน มื้อใดบ่มีลูกค้าเข้าร้าน พี่น้องเอ้ย นั่งคิดอยู่บัดทีนี้ โอ้ เดือนนี้อาทิตย์นี้สิพอค่าพนักงาน สิเหลือค่าพนักงาน สิเหลือค่านั่นค่านี่บ่น้อ นี่คือความเป็นจริงเนาะจ้ะเนาะ อันนิกก็เว้ามาหลายอย่างหลายแนวแล้วจ้ะพี่น้อง ก็อย่าสะงงเด้อ ก็คือเป็นความรู้สึกที่อยากจะมาปลดปล่อยให้พี่น้องฟังเนาะจ้ะ กะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ผู้ใดมีคำแนะนำหรือผู้ใดมีคำถามอิหยังที่มาแชร์ประสบการณ์กับนิก หรือว่าอยากถามเกี่ยวกับเรื่องเปิดโรงเปิดร้านอิหยังจั่งซี้ก็ถามนิกได้เด้อจ้า คันอันใดนิกตอบได้ นิกก็สิตอบ นิกก็รู้เท่าที่นิกรู้แหละเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้มันก็ยาวแล้วจ้ะพี่น้อง ก็กราบขอบพระคุณหลายๆ ทุกคนที่เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้นิกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ